สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ครับอยู่กับตูนวรัตน์และคุณกุ้งโสภิตเช่นเคยครับไปดูทีมวอลเลย์บอลสาวไทยชุดชิงแชมป์โลกลงซ้อมที่สนามแข่งจริงเป็นครั้งแรกแล้วครับ ก่อนที่เราจะเจอกับอียิปต์ในเกมแรกนะฮะทัวร์นาเมนต์นี้จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้จนถึง เจ็ด กันยายนครับล่าสุดโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนนำทัพนักกีฬาลงซ้อมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากซึ่งเป็นสนามแข่งจริงในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะฮะเน้นการทำความเข้าใจรูปแบบการเล่นแล้วก็เรื่องเกมเสิร์ฟต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญส่วนสภาพร่างกายตอนนี้ทุกคนพร้อมและที่จะลงทำการแข่งขันนะครับก็ฟื้นฟูดีขึ้นเรื่อยๆส่วนการซ้อมก็เรียกว่าเข้าระบบเต็มรูปแบบเน้นการเสิร์ฟเน้นการรับเสิร์ฟเน้นการเล่นให้เข้าขากันเพื่อเตรียมเจอกับอียิปต์แล้วก็สวีเดนครับ
ครับวันนี้ก็เช็คสภาพความพร้อมของทีมนักกีฬาส่วนใหญ่ก็ร่างกายก็ฟื้นฟูดีขึ้นนะครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากนะครับ ในการฝึกซ้อมวันนี้ก็ทุกคนก็เข้าระบบในการฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบนะครับก็วันนี้ในการฝึกซ้อมเราก็ ทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ทำ skill ที่สำคัญการเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟรับเสิร์ฟแล้วก็เรื่องของระบบการเล่นนะครับความ ความ คุ้นเคยในการเล่นที่จะเล่นกันอย่างเป็นระบบให้เข้าขากันนะครับ
ขณะที่น้องเพียวอัชราพรคงยศกัปตันทีมสาวไทยเราก็อัปเดตนะคะ บอกว่าตอนนี้สภาพทีมเนี่ยพร้อมแล้วได้เตรียมตัวมาตั้งแต่ลุยศึกซีวีลีกที่เวียดนามที่เราแข่งขันจบทั้งสองสัปดาห์นะคะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ทีมพร้อมแล้วที่จะไปสู้ศึกในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในบ้านเกิด ส่วนเกมนัดแรกที่เราจะเจอกับอียิปต์ต้องเล่นในรูปแบบเกมของตัวเองให้ดีที่สุดก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนค่ะน้องก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมีเสียงของอัชราพรคงยศมาฝากกันค่ะ
ค่ะก็หนูมองว่าตอนนี้ทีมก็มีความพร้อมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ได้น้องเข้ามาเสริมอีกสองคนใช่ไหมคะเราก็เราก็เตรียมกันตั้งแต่หลังจากซีวีลีกที่เวียดนามค่ะ เรากลับมาก็ทำร่างกายเตรียมความพร้อมแล้วก็ rehab ทุกอย่างหนูมองว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะออกไปสู้แล้วค่ะ
อ่าพูดถึงเกมที่จะเจอกับอียิปต์ค่ะ
ค่ะเกมที่จะเจอกับอียิปต์เป็นเกมที่ เรายังยังไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่า control ทีมตัวเองให้ได้ดีที่สุด เราต้องทำรูปแบบเกมของเราให้ดีค่ะ เพื่อที่จะไปสู้กับเขา เพราะว่าเขาเป็นเป็นทีมใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนุกเหมือนกัน
พร้อมกันนี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักตบ สิบ สิบสี่ คนสุดท้ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะหัวเสามีน้องเพียวอัชราพรคงยศ
ครับ
บุมบิมชัชชุออนโมกศรี ออมสิน ศศิภาพรจันทวิสูตร ดลพรสินโพวริศลาศรีทาเลิศค่ะ บีหลังมีสองคนนะคะ คือโมเมธนชาสุขสดกับน้องบีมพิมพิชยากกรำ ส่วนสามบอลเร็วค่ะนำทัพมาโดยแนนทัดดาวนึกแจ้ง เตยหัตถยาบำรุงสุขวิมลรัตนพันธ์ส่วนตัวรับอิสระนะคะปิยนุชแป้นน้อยสลับกับกัญญารัตน์คำวง ขณะที่เซตเตอร์สองคนด้วยกันค่ะ พรพันธ์เกิดปราดกับนุกนิกณัฐนิชาใจแสนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบแรกของสาวไทยเราจะแข่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ สาวไทยเราอยู่ในกลุ่ม เอ จะประเดิมสนามเจอกับอียิปต์ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับรายการนี้ต้องบอกว่าไทยเราค่อนข้างจะมีประสบการณ์ดีกว่า เราเข้าร่วมมาแล้ว หก ครั้งด้วยกัน
ครับ
ผลงานดีสุดก็คือเราจบอันดับที่ สิบสาม ของทัวร์นาเมนต์ ส่วนอียิปต์ค่ะเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาติเขาเลย
เพราะนั้นไปชมไปเชียร์กันได้วันพรุ่งนี้นะฮะที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ